ปิดท้ายด้วยภาพการซ้อมใหญ่ของงานฟุตบอลดาราช่อง 3 มหกรรมบันเทิงครบรอบ 55 ปี ที่เตรียมแข่งขันในวันนี้ครับ โดยปีนี้ใช้ชื่องานว่า New Energy พลังใหม่ไร้ขีดจำกัด นอกเหนือจากทีมสีแดงและสีน้ำเงินเตรียมฟาดแข้งกันในสนามศุภชลาศัยแล้ว ส่วนการแสดงต่างๆก็อัดแน่นจัดเต็มเหมือนเดิมครับ นำโดยคู่ของหลิงออม รวมถึงโบเมลดา การซ้อมก็คือการซ้อมครับต้องรอดูการแข่งขันวันจริงในวันนี้ว่า จะมีที่เด็ดอะไรบ้าง ไปฟังนักกีฬาของทีมสีน้ำเงินและสีแดงกัน
ผมฝากแฟนๆนะครับผมที่ใครที่ ยังไม่มีบัตรก็มาสามารถมารับบัตรได้ที่หน้างานนะครับผมในงาน 55 ปีช่อง 3 นะครับผม New Energy ครับผม อยู่ทีมสีแดงครับ ฝากเชียร์ด้วยนะครับทีมสีแดง
คืองานมันจัดกิจกรรมแน่นมากจริงๆ อยากให้ทุกคนรีบมากันเร็วๆนะครับผมก็เหมือนว่าเปิดให้เอาบัตรตั้งแต่ 10 โมงเป็นต้นไปนะครับ ก็มาแล้วก็มาดูกันได้มาเชียร์กัน จริงๆ อยากให้เชียร์ทุกสีเลยแหละ พวกเราก็เล่นกันแข่งกันประมาณนึง แต่ว่าสำคัญก็คือความสนุกสนานความเป็นพี่น้องกันในช่องนี้แหละครับ
ขณะที่คุณสมรักษ์ณรงค์วิชัยผู้บริหารของช่อง 3 ก็พูดถึงธีมงานในปีนี้ครับ New Energy พลังใหม่ไร้ขีดจำกัด
จริงเนี่ยเราก็มองในแง่ที่ว่าเอาทั้งคนเก่าซึ่งถือว่าเป็นตำนานเป็น legend เนี่ยกับคนรุ่นใหม่เนี่ยถือว่ามาบวกกันเอามารวมกันได้คือเราเชื่อว่าสองพลังเนี่ยพอมารวมกันแล้วจะเกิดพลังอันใหม่นะครับเขาคิดว่าในแง่ของตรงโชว์เนี่ยเราก็พยายามจะเป็นเรื่องไฟเรื่องลมเรื่อง storm เรื่องพายุอะไรอย่างเงี้ยคือธีมของการทำโชว์เนี่ยเราจะเอาเรื่องของพลังงานเนี่ยเข้ามาเป็นทำโชว์นะครับแล้วก็ ให้เพื่อนดูสนุกสนานและส่วนในแง่ของเรื่องฟุตบอลก็เหมือนเดิมแต่เราก็จะเพิ่มลูกเล่นเข้ามาที่จะมี นักดาราหญิงลงมาเตะด้วยให้มีส่วนร่วมของการตัดสินแพ้ชนะในเกมแพ้ชนะกันยังไงไม่เป็นไรต้องเอาตัดสินด้วยลูกโทษซึ่งผู้หญิงเนี่ยจะมาเป็นตัวแปรแล้วล่ะว่าเกมมันจะพลิกไปยังไง
สำหรับมหกรรมความบันเทิงครบรอบ 55 ปีของช่อง 3 จะจัดขึ้นที่สนามกีฬาศุภชลาศัยในวันนี้ เริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาครับ
สำหรับฟุตบอลดาราช่อง 3 มหกรรมความบันเทิงครบรอบ 55 ปี จัดกันที่สนามศุภชลาศัยแห่งนี้นะครับ วันนี้วันเสาร์ช่อง 3 เราจะถ่ายทอดสดให้ชมกันตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกานะครับ นี่คือทั้งหมดของเปิดเกมกับผมณัฐวัฒน์ อิงควิธานลาไปก่อน สวัสดีครับ